ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆก็พบกันอีกแล้วนะครับกับครัวรินฟินเวอร์นะครับเพื่อนๆก็วันนี้นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาทำ ต้มยำพวงไข่อ่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าส่วนประกอบมีอะไรมั่งนะครับก็หลักๆก็จะมีนี่นะครับ พวงไข่อ่อนนะครับแล้วก็เครื่องในไก่นะครับก็อันนี้ผมหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ เราล้าง สองสาม น้ำนะครับเราขยำกับเกลือหน่อยนะครับแล้วก็ล้างอีก สองสาม น้ำจะได้สะอาดนะครับแล้วก็จะมีเห็ดนะครับชิเมจิขาวนะครับอันนี้ก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับหรือว่าใครจะใช้เห็ดฟางก็ได้นะครับ ก็เห็ดนางฟ้าก็ได้ครับแล้วก็ใบกะเพรานะครับแล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะครับแล้วก็ ข่าตะไคร้นะครับแล้วก็หอมแดงนะครับแล้วก็มะเขือเทศนะครับแล้วก็พริกแห้งนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมเอาไปทอดนะครับแล้วก็ใบมะกรูดนะครับแล้วก็พริกขี้หนู นะครับแล้วก็มะนาวเอาไว้ปรุงรสนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก็เพื่อนๆครับเราก็ตั้งน้ำไว้เลยนะครับพอน้ำเราเดือดแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็ใส่ นี่ไปเลยครับข่าตะไคร้แล้วก็หอมแดงนะครับใส่ลงไปเลยครับต้มเลย พอน้ำเราเดือดแล้วนะเพื่อนๆเราก็ใส่เครื่องในลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลยครับ อันนี้เราห้ามคนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราปล่อยให้เขาเดือดอย่างนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะ มีกลิ่นคาวนะครับ ก็หลังจากที่เราต้มไว้สักพักหนึ่งเดือดแล้วนะเพื่อนๆเราก็ใส่เห็ดลงไปเลยครับ ใส่เห็ดลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศครับใส่ลงไปเลยครับ เพื่อนๆครับพอเราใส่เห็ดไปสักพักเราก็ใส่พริกขี้หนูของเราครับลงไปเลยครับ แล้วเราก็ใส่พริกที่เราคั่วไว้นะครับลงไปเลยครับเพื่อนๆคนลงไปเลยรสชาติก็จะ ก็น้ำก็เดือดแล้วนะเพื่อนๆเราก็มาปรุงรสกันเลยนะครับก็ถ้าผมจะใส่ เกลือนะครับลงไปหน่อยนึงนะครับเพื่อนๆใส่เกลือลงไปนะครับ แล้วก็ จะตามด้วยผงนัวนะครับนิดนึงนะครับเพื่อเพิ่มรสชาตินะครับ แล้วก็ น้ำปลานะครับ ประมาณครึ่งทัพพีนะครับใส่ลงไปนะครับ ก็เพื่อนๆครับหลังจากที่เราปรุงรสไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ รสชาติก็โอเคแล้วครับเพื่อนๆรสชาติแซ่บนะครับก็เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะบีบมะนาวใส่เข้าไปนะครับก็จะเพิ่มรสชาติแบบ แซ่บๆขึ้นไปอีกนะครับก็น้ำเดือดแล้วนะครับเราก็มาใส่ ใบมะกรูดนะครับลงไปเลยครับ แล้วก็พริกที่เราทอดไว้นะครับเพื่อนๆโรยไปเลย แล้วก็จะมีผักชีใบเลื่อยนะครับใส่ลงไปเลยครับ ใส่เยอะก็หอมครับเพื่อนๆแล้วก็สูตรนี้ผมจะใส่ใบกะเพราลงไปด้วยนะครับเพราะเพิ่มรสชาติแล้วก็ความ หอมของใบกะเพราด้วยนะครับก็จะรสชาติแซ่บ หอมขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็คนนะครับ เดี๋ยวพอเวลาเราตักทานแล้วก็บีบน้ำมะนาวนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราปล่อยทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะครับ ก็แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเราตักใส่ถ้วยเสร็จแล้วนะครับเราก็มาบีบน้ำมะนาวนะครับลงไปเลยครับเพื่อนๆ บีบน้ำมะนาวลงไปเลยครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็รสชาติแซ่บแน่นอนนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ ลองทำตามกันดูนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปทานข้าวเช้าก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ